มันยังไม่บานนะมันยังไม่บานนะ คุณไง
เสียงยังไงนะ ตอนนี้ไม่ได้โดนตัวน้องเลยว่ะ
อ่ะ
อย่าได้โดนคนอื่นแทน
ผมขอก่อนนะ
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เนื้อหามีคำพูดจาทะลึ่ง ลามกอนาจารพวกโลกสวยอย่าเพิ่งมาเสือกดู แล้วอย่าให้กูรู้นะ ว่ามึงมาแอบดู กูจะฟ้องพ่อมึง แต่ถ้ามึงจะดู มึงไปตามพ่อ แม่ มึงมาดูด้วย กูเตือนแล้วนะ ไอ้สัส
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยครับกับแก๊งติดอ่าง วันนี้เรามาอยู่กันที่
ร้านฟูลเฮาส์ขับครับผมคลองห้า
ร้านนี้มีอะไรเด็ดมีอะไรดีนมไงนมไง นมใหญ่นมใหญ่เน้นๆเลย ไปดูน้องข้างในเยอะไปดูไป สวัสดีครับผมมาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยกับรายการติดอ่างนะวันนี้เรามาพบกับน้องๆที่ร้านฟูเฮาส์ขับเนี่ยผมบอกเลยว่าอยู่ของอาธัญญาครับผมเพราะว่าร้านนี้มาง่ายวันนี้เรามาอยู่กับน้องอะไรฮะ
อ่า
เพลงค่ะ
เพลงใช่ไหมฮะ
เพ
สัดส่วนฮะ
32 25แล้วก็35ค่ะ
ชอบให้แต่คาปากหรือคาฮิครับผม
พาฮีดีกว่า
<laughs>
ตอบแบบว่าเอาชีวิตจริงเราเลยอะชีวิตจริงเรา
เอาชีวิตจริงเหรอ ถ้าชีวิตจริงก็คือข้างนอกดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
ไง ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
เคยใส่หน้าไหม
พี่ถามแบบนี้มันก็ต้องมีบ้าง
จริงเหรอฮะ
ก็อาจจะเคย
อ๋อ
เคยนะเคยนะเคยนะ
เวลาเนี่ยครับสะกิดแฟนที่ตรงไหน
ตรงเป้าเลย
ตรงเป้าเลย
ไปตรง
ใช่
ก็คือจับชักแล้วก็อมเลยใช่ไหมฮะ
ไปเป้าเลย
เออ
อันนี้ซอฟต์สุดแล้วนะ อันนี้ไม่ได้
<laughs>
นี่ไม่ได้โดนตัวนะครับ เคยสูงสุดกับแฟนเนี่ยกี่น้ำแฟนกระทืบไหมถ้าถาม
โดนตั้งแต่คำถามแรก
ขนาดเนี่ยชอบแบบไหนครับเล็กสั้นหรือใหญ่ยาว
ใหญ่ ยาว
ก็ต้องใหญ่ยาวหรือเปล่า
เคยโดนแบบว่าเบิ้ลจนแบบถุงยางแตกไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยใช่ไหมฮะ
<laughs>
ถามได้ใช่ไหมอันนี้
อืมทำได้
เวลาเหงาหอยแล้วแฟนไม่อยู่อะทำยังไงครับ
มีของเล่นส่วนตัว
เอ้ย เป็นแบบไหนครับแบบ
ไม่ต้องสดใสอะไรเงี้ย
เป็น อ๋อก็คือแค่ใช้ถ่านแล้วก็เดี๋ยวมันสั่นเลย
อ๋อ อ๋อ
เลยใช่ไหม
ชอบมีเซ็กแบบรุนแรงหรือแบบอ่อนโยนครับ
แล้วแต่สถานการณ์ไงบางทีก็แบบอยากได้แบบอ่อนโยนหรือว่าบางทีก็รุนแรงหน่อยก็ดีอะไรเงี้ย
รุนแรงนี่น่าจะตอนเมา
ใช่ไหมความเมานี่มีผลไหม
ก็มีนะ
เคยโดนเข้าข้างหลังไหมแฟนเคยโดนเข้าข้างหลังไหม
ไม่เคยไม่เคย
สมมุตินะสมมุตินะ สมมตินะสมมตินะ
เข้าข้างหลังแบบไหนอะ
สมมติ ก็เข้าที่ตูดอย่างเงี้ยเคยไหม
ไม่เคยไม่เคยค่ะอืม
ไม่เคย แล้วแฟนเคยขอไหมสมมุตินะนี่
เคยขอเคยขอ
แต่เราก็ไม่ให้
อืม
อ่า
แฟนขอแตะใส่ปากแล้วจะกลืนหรือจะคายครับผมอ่ะ นี่ผมยกตัวอย่างแฟนเขาเลยนะ
น่าจะขายนะ
อ่ะแล้วถ้าแฟนบอกต้องกลืนกลืนกลืนอย่างเงี้ย
เออถ้าขอแบบเยอะๆเออก็อาจจะ
แล้ว
อ่ะ
เกิน
<laughs> อาจจะยอม
อันนี้ดีกว่า ปกติเนี่ยเรามีเซ็กกับแฟนบ่อยไหม
บ่อยค่ะ
ทุกวันแม่งงี้ดีกว่าหรือว่าวันเว้นวันอาทิตย์หนึ่งกี่ครั้ง
ถ้าอยู่ด้วยกันก็ทุกวัน
แล้วเรามีวิธีทำไงให้น้องสาวเรามีฟิตตลอดเวลา
เขาก็บอกว่ามันก็โอเคอยู่แล้วอะไร
อ่า
อ๋อ
ก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เขาไม่เออมันยังไม่บานนะมันยังไม่บานนะ คุณไง
เคยมีอะไรกับแฟนเงี้ยแล้วแบบมีเสียงออกจาก น้องมีไหม
อ่ะอีกแล้ว
เคยไหมเคยไหมเคยไหม
มันก็ต้องเคยบ้างค่ะอืม
ใช่ไหมแล้วเรารู้สึกยังไงเวลาแบบว่ามีเสียงนั้นออกจากน้องสาวเราแล้วอะเรารู้สึกไง
ก็เขินนะ
โล่งไหม
ไม่นะก็เขินแหละเออ
ฮาไหมฮาน่าจะฮา
เขาก็ต้องเขินอืม
เหรอชอบให้เบิร์นไหม
ชอบ
เอาเป็นเกมง่ายๆแล้วกันในโทรศัพท์ผมเลยใครจิ้มแล้วจระเข้งับนิ้วนะครับ
อ่า
กิน1ช็อตโอเค
อันนี้แฟนไม่ว่านะ
ไม่ว่า
ไม่ว่าเสียงอ่อนเชียว ตอนนี้ไม่ได้โดนตัวน้องเลยว่ะ
อ่ะผมขอก่อนนะ
อย่าได้โดนคนอื่นแทน
โอ้โห
อ่ะ
สองอันเลย
อ่ะตัว
เอ้ย
คนละสองเลย
อุ้ย
ไม่กูเป็นกำลังใจให้น้องเดี๋ยวกูรอเตรียมอุปกรณ์
แล้วใครกิน
ก็มึงไงเอาไป
อ้าว
เอาดิ
อีกแล
คนละสองเลย
้ว คนละสองเลยเหรอ
อ่ะ พี่เป็นกำลังใจให้นะ
โอ้โหเหี้ย สองเลยเหรอ
เออ
เฮ้ย
แล้ว
เรียบร้อยเอาอย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วดิ
ปกตินะถ้าเป็นร้านอื่นนะพี่จะต้องใส่ตรงร่องนมเลยนะแต่ว่าเป็นเราพี
โอเค
่ ถ้าเป็นคนอื่นนะพี่จะใส่ยัดร่องนมเอ้ยไม่ต้องเรียกคอนะอันนี้ คืออธิบายให้น้องฟังเออถ้าเป็นคนอื่นนี่พี่จะใส่ร่องนม
อืม
แล้วก็ให้พี่ดูดแต่อันนี้เป็นน้องพี่ปล่อยผ่าน
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับผม ตั้งแต่บอกว่าแฟนห่วงมากพี่ก็นะ
ใครอยากมาเที่ยวนะคะก็มีน้องน่ารักสวยมากทุกคนจริงๆก็ที่ฟูเฮาส์ คลองห้าค่ะแล้วก็ฝากติดตามเพจติดอ่างด้วยนะคะ
รอแล้วนะไปไปสิไปไป ไปเร็วๆโอ้โห
เฮ้ย ไล่อย่างนี้เลยเหรอ